ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www
mocose.com www.mocose.com
โทร 0846132424
ครับผม
เร็วมากเลยข่าวนี้
ครับก็ก่อนอื่นพวกเราสองคนก็ต้องขอโทษด้วย ขอโทษทุกคนเลยที่แบบว่า พวกเราสองคนอาจจะแบบว่า เรียกว่าคิดไม่มากพอก่อนที่จะลงรูปนี้ไปหรือว่าทำอะไรนี้ลงไปอะไรเงี้ยครับ
ใช่ก็รูปอาจจะดู
หวาดเสียวนิดนึง
ที่ไม่ค่อยแบบดีสักเท่าไหร่เพราะว่า ในรูปภาพมันไม่สามารถที่จะสื่อได้ว่าบันไดมันเลื่อนอยู่หรือว่าห้างปิดหรือยังอะไรเงี้ยแต่จริงมันเลื่อนอยู่
ความจริงคือตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลาตี 1แล้วครับผมก็ห้างปิดบันไดเลื่อนปิดตรงนั้นไม่มีคนเลย พวกเราก็เลยความจริงแล้วเป็นความผิดของผมเอง ผมก็บอกว่า ผมเห็นบันไดเลื่อนเราอยากถ่ายรูปก็เลยชวนน้องไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมเองแหละครับที่ชวนน้องไปแล้วก็
ณอารมณ์นั้นที่ตัดสินใจถ่ายคิดอะไรอยู่อะพี่บอย
คือความจริงแล้วก็มันคือการคิดไม่มากพอของผมเองนี่แหละคือแบบเราก็แค่อยากจะถ่ายรูปแล้วก็ลงความคิดแรกคืออยากให้เห็นคนยิ้มแล้วก็
ใช่แล้วห้างปิดแล้วอยากลองทำอะไรที่แบบว่าตอนห้างเปิดทำไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คิดถึง
ใช่ใช่ครับ
แล้วหลังจากลงไปเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ลงไปก็ feedback ก็กลับมาเยอะครับผมก็ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะบอกว่าที่ทำอันตรายนะ แล้วก็ถึงแม้ว่าบันไดเลื่อนมันจะปิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบทำงานขึ้นมาก็ได้ หรือว่าเราจะไหลตกลงมา แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นอะไรที่แบบทำให้เด็กๆเนี่ยเขาลอกเลียนแบบได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยเหมาะสม
แต่คือเราก็ลบรูปนั้นไปเรียบร้อย
ใช่ครับคือเมื่อวานเนี่ยพอจบคอนเสิร์ตเนี่ยก็ถึงจะได้มาดูโทรศัพท์ก็เห็นว่ามี feedback ตรงนี้แบบค่อนข้างเยอะก็เลยรีบโทรหามาร์กี้บอกว่ามาร์กี้เราลบรูปกันดีกว่าเพราะว่าคือแบบเราก็รู้สึกผิดอะเนาะแล้วก็เลยรีบลงขอโทษกันอะไรเงี้ยครับ
ใช่แล้วคือสิ่งที่เขาเตือนมาเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วย
ใช่
มันเป็นสิ่งที่เขาเตือนที่หวังดีกับเราอะไรเงี้ยเราก็เลย ทำตามดีกว่า
มันทำให้เรานอยไหมคะนอยไหม
ก็มีครับก็มีหน่อยก็คือแบบ เราก็เหมือนกับเป็นทำให้คนเขาเป็นห่วงด้วยทั้งเป็นห่วงตัวเราด้วยเป็นห่วงลูกหลานของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะพูดไงก็ต้องขอโทษนะครับ แล้วก็ต่อไปนี้ถ้าทำอะไรเราก็ต้องคิดมากกว่านี้เยอะเลยอย่างเงี้ยครับ
หลายคนมองว่าเอ๊ะพี่บอยเกมครั้งนี้ได้เรื่องขึ้นมาเลย
ครับผมความจริงแล้ว ครับผมความจริงแล้ว ผมอ่ะไม่ได้ลงรูปเกรียนๆมานานมากแล้วเลยก็ตอนก็ลงรูปธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วก็คราวนี้เห็นแบบ ก็นานๆทีอะไรเงี้ย ก็เป็นความคิดไม่เยอะคิดไม่มากพอของพวกเราเองครับผม
ค่ะเดี๋ยววันหลังจะคิดให้เยอะขึ้นแต่ว่าก็เดี๋ยวมีรูปฮาๆมาใหม่แต่เอาแบบเรียบร้อยขึ้นละกันค่ะกลัวคนจะมองไหมคะว่าเป็นการสร้างกระแสอย่างวันนี้ก็ออกงานคู่กันเลย
ครับผม ครับผมก็ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องนี้ขอบอกเลยว่าไม่มีใครอยากสร้างกระแสเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เอาว่ามันเป็นภาพที่ไม่ดีแล้วกันใช่ครับเพราะว่าคงไม่มีใครอยากสร้างกระแสด้วยภาพที่ไม่ดีอย่างนี้หรอกครับไม่มีแน่นอน
แล้ว กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเราสองคนก็ไม่ได้แบบมีความสุขกับ
ใช่ใช่วันนี้แบบทำงานด้วยกันแต่เช้าก็แบบก็น้อยๆกันนะครับแต่ว่า
ก็คุยกันถึงเรื่องนี้นานมาก
ใช่ครับ
แต่สภาพจิตใจก็ดีกว่าเมื่อวานแล้วเนอะ
ก็ความจริงแล้วพอเราลบรูปแล้วก็ลงขอโทษไปแล้วก็ดีโอเคขึ้นแต่ก็ยังแบบ ก็ยังรู้สึกผิดอยู่ใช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 ่ครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็คดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว